วิธีรับมือกับวันที่เราโดน SL วันนี้กราฟทองลงแรงโดน SL ตัดหน้าตุ๊บ ใจพังยิ่งกว่าแฟนบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันเถอะ เจ็บไหมคะ เทรดทองไม่ใช่เรื่องง่าย บางวันก็เหมือนเทใจลงเหว คุณเคยเจอ SL จนชิน แล้วอยากตั้งชื่อหมาว่า SL ไหมคะ ฟังให้ดีนะคะ คุณโดน SL ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แต่แปลว่าคุณกำลังปกป้องพอร์ตของคุณเอาไว้ มันคือกลไกที่บอกว่าพักก่อนไม่ต้องเทรดกราฟทองไม่สวย โดน SL คือการยอมแพ้จุดเล็กๆ เพื่อรักษากำลังเอาไว้รบกับศึกใหญ่ นักเทรดที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่เทรดทุกไม้แล้วฟ้า แต่เป็นคนที่หัดยอมแพ้ให้เป็น อย่าให้วันหนึ่งโดน SL มาหลอกมาหลอนเหมือนผี ให้มันเป็นแค่จุดเตือนว่าเราควรพักแล้วก็ปรับปรุงแผนในการเทรด ไม่ใช่ว่าโดน SL เข้าออเดอร์ไปอีกแก้แค้นกราฟ อันนั้นนะมีแต่แพ้กับแพ้ แบบนี้ไม่ใช่นักเทรดนะคะ จะเป็นนักแก้แค้น สองพันยี่สิบห้า ค่ะ กราฟทองมีขึ้นมีลงใจคุณต้องนิ่งเหมือนกับทองแท่ง เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ถ้าวันนี้คุณโดน SL ไป พรุ่งนี้คุณต้องลุกขึ้นพร้อมแผนใหม่ที่แกร่งกว่าเดิมจำไว้นะคะ คนที่อยู่รอดในตลาดนี้ไม่ใช่ว่าไม่เคยยอมแพ้ แต่คือคนที่แพ้แล้วกลับมาตั้งสติเทรดใหม่ ไม่ใช่เทรดด้วยอารมณ์ เพราะฉะนั้นโดน SL แล้วไงคะ SL ตัดพอร์ต แต่ไม่ได้แปลว่าจะตัดความฝันของคุณใช่ไหมล่ะคะ